รับไหมถ้าได้เปิดราคาถ้าไม่ได้ขอราคาเสนอค่ะ240,000
อะไร24ค่ะ
240,000 บาทรับได้เปิดราคาได้เลยtoyota fortuner รถปี05จนปี06 3,000 ซีซีเกียร์ออโต้
ยกไหมอะไร
240,000
นารัน
รับไหม240,000 บาท นารันยกไหม23เท่าไหร่จะรับเท่าไหร่เสนอมา22เท่าไหร่คะ22เท่าไหร่จะรับเท่าไหร่คุณลูกค้าบอกราคามาได้
เท่าไหร่ได้
22เท่าไหร่คะ18เสนอราคาไว้ขอบคุณนะคะวันนี้ขอเลข2นะ วันนี้200,000ถ้วนก่อนถ้าได้จะขอให้ เสนอไว้สูงสุดอยู่ที่180,000ขอบคุณนะคะ ขอ200,000ค่ะ200,000ถ้วน ถ้าได้จะขอให้200,000ถ้วน
ค่ะ
ได้ไหม200,000ถ้วนถ้าได้จะขอให้เลย
อะไรเราบิดไปหน่อย200,000
200,000อะไรจ้ะเปิดราคามาก่อนค่ะคุณลูกค้า30338ให้กรรมการได้เห็นราคาขอบคุณมากค่ะได้มากกว่านี้เลยเชิญเลยค่ะสู้ต่อไปต่อกดต่อราคานะคะ200,000 บาทลูกค้าออนไลน์มีเท่าไหร่จะสู้ราคาต่อราคาไหมคุณลูกค้าไปต่อได้เลยนะ200,000 บาทราคานี้ขายนะ200,000 บาทนับ1 200,000 บาทนับ 2 200,000 บาทลูกค้าออนไลน์200,000
นับหนึ่งนับสองค่ะ
บาท2,000 4,000 ราคาหน้าร้าน204,000
เปลี่ยน
204,000 204,000นับ1 6,000 ราคาออนไลน์206,000นับ1 206,000นับ2 8,000ราคาหน้าร้าน208,000นับ1
อะไร นับหนึ่งเปลี่ยน
208,000นับ 2 208,000 บาทลูกค้าหน้าร้านค่ะ208,000
นับสอง
บาทหน้าร้าน10,000 ราคาออนไลน์210,000นับ1 210,000นับ 2 210,000 บาทลูกค้าออนไลน์210,000
อะไร นับหนึ่ง นับสองค่ะ
บาทนับ
เปลี่ยน
2,000 4,000หน้าร้าน214,000 214,000นับ1 214,000นับ 2 6,000ราคาออนไลน์216,000นับ 1 116,000นับ 2 216,000 บาทลูกค้าออนไลน์216,000
นับหนึ่ง อะไร นับหนึ่ง นับสองค่ะ
บาท นับ
เปลี่ยน
8,000 218,000นับ1 218,000นับ 2 20,000 ราคาออนไลน์220,000นับ1 220,000นับ 2 220,000 บาทลูกค้าออนไลน์220,000
นับสองอะไร นับหนึ่ง นับสองค่ะ
บาทนับ2,000 222,000 222,000นับ1 222,000นับ 2 222,000 บาทลูกค้า4,000
นับหนึ่ง นับสอง
224,000นับ1 224,000นับ 2 224,000 บาทลูกค้าออนไลน์224,000
นับหนึ่ง นับสองค่ะ
บาทนับ3ขายค่ะ
ขายค่ะ224,000 บาท30338 30338ประมูลได้ไป224,000 บาทขอบคุณค่ะ